สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จูนมุมความสุขนะคะ จะพาเพื่อนๆมารู้จักต้นนี้เลยค่ะ ต้นว่านเสน่ห์จันทน์แดงนะคะ เสน่ห์จันทร์แดงนะคะ จัดว่าเป็นไม้มงคลไม้ประดับที่นิยมปลูกกันอีกชนิดหนึ่งนะคะ โดยมีความเชื่อว่าเป็นว่านประเภทเมตตามหานิยมนะคะ และยังเสริมโชคลาภให้ผู้ใดที่ปลูกมักมีคนนิยมชมชอบ มีคนรักใคร่เงินทองไหลมาเทมาการค้าเจริญรุ่งเรืองค่ะ ค่ะ ลักษณะเด่นที่เรียกว่าว่านเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ เนื่องจากว่าความโดดเด่นของก้านใบนะคะ ก้านใบดอกมีสีแดงนะคะ เลือดหมู ซึ่งต่างกับว่านเสน่ห์จันทร์ขาว และจันทร์เขียวที่มีสีแตกต่างกันตามชื่อนะคะ ค่ะ เสน่ห์จันทร์แดงนะคะ โดยธรรมชาติของเขานะคะ จะเป็นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีในที่แสงรำไรนะคะ อาจจะปลูกไว้ในอาคารใต้ร่มไม้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ชอบกลางแจ้งที่มีสภาพแดดไม่ร้อนจัดนะคะ และถ้าอยู่ในกลางแดดจัดๆนะคะ มักจะเหี่ยวตายได้ง่ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงนิยมปลูกเป็นไม้ประดับในกระถาง หรือปลูกลงแปลงจัดสวนที่อยู่ใต้ต้นไม้ยืนต้นสูงๆนะคะ หรือถ้าเราปลูกไว้ในอาคารก็จะช่วยดูดซับสารพิษด้วยนะคะ เสน่ห์จันทร์แดงก็มีประโยชน์ในการช่วยดูดซับสารพิษค่ะ และยังช่วยนะคะ เป็นยาทาแผลเปื่อย แผลผุพอง แผลมีน้ำหนองนะคะ ใช้ทาภายนอกได้เลย ส่วนว่านเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ เรามีคาถากำกับไว้ด้วยนะคะ เวลาปลูกและรดน้ำนะคะ แบ่งเป็นคาถาเสริมโชคลาภนะคะ และเมตตามหานิยมนะคะ แต่ผู้ใดไม่ต้องการท่องคาถาก็ให้ตั้งจิตระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และตั้งจิตอธิษฐานตามสิ่งที่ปรารถนาทั้งในตอนปลูกและเวลารดน้ำนะคะ คาถาง่ายๆนะคะ ตั้งนะโม3จบแล้วท่องคาถา3จบว่ามหาราโพโหตุภวันตุเมนะคะ3จบนะคะ นี่คือคาถาของการรดน้ำต้นเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ ค่ะวันนี้มุมความสุขจูนนะคะ ก็นำเรื่องเสน่ห์จันทร์แดงมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ